อุ่มไผ่ แฟมมิลี่ สวัสดีครับ สวัสดีอ้ายน้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ เอ้ย มุดป่าแท้เนาะนี่เนาะ เอา คลิปนี้ก็ละพาพี่น้องมาใส่ลอบกบคือเก่าครับ มนป่ามนดง คือฮกแท้วะ ฮกแท้อันนี้ โอ้ มาซ้ำหม่องเก่าครับ เทื่อก่อนที่มันเอ็ดตุ่มผมระเบิด เดี๋ยวมื้อนี้ลองมาซ้ำเบิ่ง นี่ หม่องนี้ละเทื่อก่อน ตุ่มผมระเบิดเลยเทื่อก่อน น้ำ เอาเจาะไอ้แจ๊ะแบบนี้ละ ลองเบิ่งพี่น้อง เหยื่อของเราวันนี้ก็เป็นเหยื่อเด็ดนะครับ เป็นปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย ซื้อมาแต่ตลาด 40 บาทครับนี่ เม็ดนี้นี่ เอา เดี๋ยวลองเบิ่ง เอา เผื่อมาจูดเผื่ออยู่นี่ เผื่อมาจูดไฟเผื่ออยู่นี่ เอาเสือสามตัวพี่น้อง สามตัว เรียบร้อย เรียบร้อย ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ได้เวลายามลอบกบแล้วนะครับ ตอนนี้กะ ตี 5 ตี 5:54เด้อพี่น้องเด้อ เอา ไปลุ้นน้ำเดียว ว่าละหมานอยู่บ่ โอ้ ทางลงก็หกขนาดพี่น้อง แนวเลยเนาะ มีเฮาพี่น้องเอ้ย มีเฮาเลย ไปเข่งเฮาอยู่คือเก่า โอ้ผมลืมออกกระสอบมา โอ้ย นี่ ปลาเข่งยังอยู่คือเก่าพี่น้องเลย บ่อนนี้นะที่รอบผมระเบิดนะ มันอาจจะมีเข้าไปอีกก็ได้ เนาะ โอ้ลืมออกกระสอบมาพี่น้องเลย ลบมือออกกระสอบก่อนนะ โอ้ยลืมเอากระสอบพี่น้องเลย <laughs> เอา ลบมือเอากระสอบแล้วล่ะไป ลุยต่อ มันละหมานอยู่บ่ลบมือคือนี่ อะ ไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวครับพี่น้อง เห็นแล้วครับพี่น้องตัวนี้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้กบเทาพี่น้อง โอ้โห มาแล้วครับหนึ่งแต้ม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวมันออก โอเคครับ พี่น้องตอนผมกำลังละถ่ายรูปนะ มันโอะได้พี่น้องนี่ มันกระทุงอ้อทางตือนี่ไหม โอ้ ไปเลยครับเรียบร้อย อ่ะมีเป็นเพอ อ่ะไม่ครับ รุ่นหลังต่อไปครับโอ้ยหลังเมื่อกี้นี้อ๋อกบเทาได้เดี๋ยวนี้ เสียดายดิ หลังนี้ก็มาอยู่พี่น้องเอ้ย มาอยู่ครับหนึ่งแต้ม นี่ ตัวนี้กะโบใหญ่ปันเลยพี่น้อง หน้าฟ้าวหน้าฟ้าว อ่ะ เดี๋ยวขอเอาเสื้อก่อนเด้อ มันละไปพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ก็ไปละตัวใหญ่พร้อมเมื่อกี้นี่โอ้ ขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อน โอ้ได้อยู่พี่น้องเอ้ย เอา ขอเก็บก่อน หาตัวเมื่อกี้เสียใหญ่กว่านี้พี่น้องเอ้ย โอเคครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้มีเฮา ปลาเข่งกันเลยคือเก้า หลังนี้ ปลาเข่งเลยคือเก้าเฮาก็ใส่ดักต่อได้ครับ เบื้องหลังนี้บัดนี้ หลังนี้โจโจเดี๋ยวเลย หลังนี้มีอยู่ครับ ว้าว มีตัวหนึ่ง อัดไปก่อนมันออกอีก อัดไปก่อน อย่าฟ้าเต้นอย่าฟ้าเต้น อย่าฟ้าเต้น มันเต้นแหงพี่น้องเอ้ยมันออก เดี๋ยว ต้องค่อยๆเอ็ด มันเลยดีน เดี๋ยวมันไปคือตัวนั้น นี่ เอา ใส่กำลังงามครับพี่น้อง สิได้ตัวเลขดิเนาะโอ้ย ตัวเลขกบเท่าบ่พี่น้องเลย ไปจอย เอาจะมาแก้มือไหม ครับพี่น้องหลังจากที่เราได้ยามรอบไป11หลัง ได้กบ2ตัวพี่น้อง มันเฮา3ตัวนั่นแหละแต่มันออกได้ตัวหนึ่ง นี่ กะ ตัวบองออก บ่ใหญ่ปานเลย สองตัวกะแล้วคาบหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง อีตัวหนึงน่ะตัวใหญ่ได้กบเทาแต่ว่า ผมการจะถ่ายรูปว่าจะถ่ายรูปลงไป หน้าเพจ หน้าเพจอุ่มไผ่แฟมมิลี่ นะครับว่าเราถ่ายรูปกบเทาเฮารอบนะให้มันงามๆซะเนาะ กำลังถ่ายรูปอยู่มันกลุ่มเอาได้พี่น้อง ผมก็งงคือเดียว เอ้าบ่เป็นเพ้อ ผมหาอยู่หากินเนาะ เอ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับบ่ได้หาไปขายบ่แม่นอาชีพครับผม อันนี้ก็ซื้อเล่นๆ <laughs> บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสวนพริก ของที่บ้านเพิ่นนะ เป็นเอ็ดสวนยามหนาวครับ อ่ะโอเคผมต้อง ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ